สองอ่ะ เนี่ยสามตัวตลาดน้อยมันก็คิดว่าตอนแรกมันจะขาดไงมันต้องโทรมันต้องไปตามมันมาให้หมดเลยเนี่ย มันไปตามไอ้นั้นไอ้บอลไอ้ป๊อกอ่ะ มาให้หมดเลย แล้วเพื่อนมันก็บอกอย่างนี้เราสู้ได้ไหมบอกว่าพี่บอกสู้ได้เล่นไปเถอะเต็มที่เล่นมีสามคนมันก็ไม่ใช่ว่าเออ
อ๋อคือเวลาหลังครับเริ่มขึ้นแล้วครับอีกยี่สิบนาทีครับโอ้โหสกอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับด้วยผลการแข่งขันวันนี้น่าจะเป็นทางด้านบาลำเจียแล้วล่ะครับ แต่ว่าต้องเอาใจช่วยครับทางด้านคนสร้างฝันครับ ต้องไล่มาสักลูกสองลูกแล้วครับ ตั้งเป้าให้ตัวเองไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยยิงได้ก็ยังดีครับ คืนมาไปตั้งที่เซ็นเตอร์ฮาร์ฟแบงค์ไหลไปแต่ แบงค์วางมาลูกนี้โอ้โหแล้วแม่นด้วยขวัญมงตั้งเข้ามาตรงกลางแม่ขยับมาแล้วครับ
กินมาแล้วครับ
ลูกนี้แม่ ตัดสินใจผิดแล้วทางด้านขวัญจริงๆจะพักอกไว้เล่นก็น่าจะดีครับเอ้าแล้วตั้มสอบไปอยู่ด้านหลังครับแบงค์ขึ้นโหมกไม่ถึงครับซอส ยังโดนแซะครับแล้วก็เป็นทางด้าน กลับมาครอบครองบ่อยแล้วครับบางเจียครับเสียเร็วก็ได้กลับมาคืนเร็วครับ จ่อทะลุช่องมาลูกนี้ไม่ผ่านแล้วครับ เติมมาลูกนี้ก็โอ้โหแล้วเสียกันอีกแล้วครับในตรงกลางเสียง่ายครับแฟม ไม่ใช่เป็นนั้นซอสครับซอสซอสไม่ผ่านนะเจ้าหน่อยครับ
ไอ้หนุ่มมายัง
อ้าวโอ้โหแล้วจังหวะโต้กลับขึ้นมาบาลเจ็ดสามต่อสองไหลไปทางด้านขวาครับบอล แต่แล้วไอ้ลูกนี้ไขว้ดีเรียบร้อยเลยครับแม่นิ่มๆจริงๆครับลูกนี้ จังหวะขึ้นไปหมดแล้วลงมาเนี่ยไม่มีใครเล่นอยู่ในเกมรับเลยล่ะครับ โอ้โหทำให้เสียประตูเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วครึ่งเวลาหลังทำประตูเพิ่มได้อีกด้วยครับทางด้านบาลำเจียครับบวกมาอีกหนึ่งแล้วครับตอนนี้ ลุ้นทำประตูอีกหนึ่งลูกนี่เข้าสองหลักเลยนะครับ
มันส่งไลน์มา ส่งมาว่า
สถิติสูงสุดที่เคยเจอเท่าไหร่สิบหกลูกว่าวะ
สอง
สถิติที่เคยเจอนี่นะสิบหกลูกวะ
ใช่พี่
อืมที่เพื่อนสามยิงใช่ป่ะใช่ป่าวะ
ไม่ใช่พี่น้องไอ้นี่น้องมิวสิก ยิงไปอีเกิลสิบหกลูก
เหรอ สิบหกลูกฮะ แต่ของของสัปดาห์ของครั้งที่แล้วนี่เท่าไหร่สิบสี่ป่ะ
สิบสี่
ตอนนี้ ยังมีเวลาให้ทางด้านบางเจ็ดนี่ทำและดูครับโอ้โหเล่นเหมือนบอลตามหลังเลยครับ ยังไม่ผ่อนเกมลุกเลยครับ ต้อง นัดแนะกันใหม่แล้วครับคนสร้างฝันครับ บอลอยู่ที่ซอสครับติดคืน บอกไว้ตรงนี้เลยครับแม่สถิติสูงสุดที่ทำประตูได้เนี่ยครับสิบหกประตูนะครับ สูงสุดในรายการเราเนี่ยทุกวันนี้ยังไม่มีทีมใดทำลายได้ครับโอ้โหแล้วดูบาลเจียกดไปเพิ่มอีกแล้วครับ
น้องมิวสิกสิบหกจินภัสสิบสี่
มีโอกาสที่จะ ลบสถิติได้เหมือนกันนะแม่ มันอยู่ที่คนสร้างฝันเอาครับเปลี่ยนตัวแล้วครับตอนนี้ ผู้รักษาประตูก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับ เรื่องสกอร์อาจจะผ่านไปเลยแล้วครับตอนนี้ก็เปลี่ยนสับเปลี่ยนผู้เล่นลงมาได้เล่นบ้างนะครับ ไม่รู้จะประกบยังไงนะครับตอนนี้แนวรุกจริงๆแล้วต้องบอกว่าบาลันเจนี่ครบเครื่องเลยครับ ครบเครื่องเรื่องต้มยำเลยครับ
มาแล้ว มาแล้ว
ยกบอลมาให้ด้านซ้ายครับ ช้าง
เนี่ยถ้าพี่
ช้างบอลดีเข้ามาตรงกลางช้างอีกทีหนึ่งหมุนเข้าไปยางครับให้ตบมาตรงกลางไม่ผ่านครับยังเข้ามือผู้เสาตัวครับ
ถ้าพี่แม็กทำ leader เงี้ยผมก็ทำคนถ่ายให้สองคนแล้วก๊อปไปอยู่ตรงนี้ มันก็เริ่มถ่ายเป็นแล้ว เผื่อพี่ไม่ใช้งานได้ใช้ง่าย
บอล ให้เข้ามาตรงกลางโอ้โหแล้วดูขวัญดีดให้ลูกนี้ ตามมาวอลเล่เลยครับตุ้มเดียวออกหลังไปเลยในนั้นหน่อยแต่แบ็คซ้ายครับเติมสูงเลยครับวันนี้แบ็คซ้ายแบ็คขวาถือว่าทำงานสบายๆครับเล่นเกมลุกไปด้วยในตัวเลยครับหน้าบาลันเจียครับ ผ่านมาห้านาทีครับครึ่งเวลาหลังเนี่ยเพิ่มบวกมาเป็นสองหลักแล้วล่ะครับตอนนี้บาลันเจียครับ สกอร์เนี่ยสิบแล้วครับ สถิติสูงสุดที่ทำประตูสูงสุด เป็นของทางด้านน้องมิวสิกนะครับย้อนไปเมื่อประมาณสองปีที่แล้วแหละครับ สิบหกลูกครับส่วนทางด้านถ้าเป็นลีกวาอาทิตย์เนี่ยอยู่ที่สิบสี่ลูกครับ ก็
เจ็บก็
โอ้โหไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแล้วครับ ยิงลูกนี้ก็เข้าข้างครับ เกมลุกขึ้นไปเล่นเกมรับก็ต้องดันลงมาด้วยครับนะคนสร้างฝันนะครับและลูกนี้สุดริมเส้นครับโอ้โหแล้วลงตัวสไลด์แบบนี้นี่ผู้ตัดสิน วัดมาเนี่ยน่าจะโดนเลยครับเป็น อ้าวครับแม่เป็นใบเหลืองแล้วครับเข้าไปดูเพื่อนเลยครับจังหวะแบบนี้อันตรายครับแล้ว จังหวะสไลด์เข้าไปแบบนี้มันไม่โดนบอลมันจะไปโดนผู้เล่นแล้วจะเจ็บเอาด้วยแหละครับ ระมัดระวังกันนิดนึงครับใจเขาใจเราครับเราโดนเราก็เจ็บเหมือนกันครับ
เหลือไว้ทำอะไร
เมื่อผู้ตัดสินมองว่าเจตนาทำร้ายคู่ต่อสู้ครับไม่อยู่ในเกมเลยเนี่ยบางทีเนี่ย
กินไปเยอะแล้วนะเนี่ย
อาจจะเป็นใบแดงได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง
แสดงว่าใช้ได้อ้วนกินเยอะ
ระวังเลยครับ กับฟุตบอลเจ็ดคนนี่โดนใบแดงสักคนนี่โอ้โหเกมเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยแหละครับยิงลูกนี้ติดครับสามอีกทีหนึ่งยังติดครับโอ้โหแล้วได้เป็นลูกเตะมุมครับ ขวานเนี่ยตามเข้ามา ยิงแถวสองครับลูกนี้
อืมอะไร
คู่ที่สองเนี่ยจืดชืดครับนำมาดูคู่นี้โอ้โห สกอร์ถล่มทลายเลยครับ น่าจะไปแบ่งให้คู่ที่สองบ้างคู่ที่สองนี่ทำประตูกันไม่ได้เลยครับเนี่ยสกอร์จบด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับและเหลือเชื่อคือต้องบอกว่าสามชาติเนี่ยลงสนามสองแมตช์เนี่ยรวมกันแล้วแปดสิบนาทีครับไม่สามารถทำประตูได้นี่คือปัญหาหน้าของพวกเขาเลยนะสามชาติ ก็ต้องดูติดตามต่อไปครับว่า จะหนักหนาสาหัสถึงขนาด สามแมตช์ติดเลยหรือเปล่านะสามชาติครับ ดีมาตรงกลางครับซอสทะลวงมาได้ทางด้านขวาครับคนเดียวนะวันนี้ทำงานหนักจริงๆครับ เอาเอาจนได้แล้วครับไล่ขึ้นมาแล้วครับ ซึ่งเวลาหลังนี่ว่าทำประตูเพิ่มขึ้นมาได้แล้วครับเป็นทางด้านคนสร้างฝันแล้วครับ
แต่ ล้อ
ให้มาทำที่หนึ่งสองเอาแล้วครับหลุดไปทางด้านซ้ายช้างกดเสาหนึ่งโอ้โหลูกนี้ ถือว่ายิงได้เฉียบขาดจริงๆนะทางด้านช้างครับ
ฉัน เตรียมตัวลงก่อน หมดเวลา
ถึงเวลาเหลืออีกประมาณสิบเอ็ดนาทีแล้วครับ ทำเพิ่มมาอีกหนึ่งครับตอนนี้ เปิดมาลองยิงลูกนี้ก็ห่างไกลเยอะแล้วครับ
กีซอสซอสยิงดีนะตายเบียร์สามดี
เป็นทั้งทีม
จ่อใส่มาตรงกลางครับช้างดีดให้มาบอล ช้างบอล ขวาครับขวัญ ตกมาตรงกลางปล่อยหลอกเลยแล้วดูหน่อยจับเข้าซ้ายยิ่งติดบล็อกผู้สาวตูครับแล้วลูกนี้เขี่ยกลับเข้าไปรับเนี่ย ยังได้ครับแบงค์เก็บได้แตะหลบลูกนี้หาจังหวะไม่ได้ยิงครับโอ้โหจังหวะแรกจะแตะหลบครับแล้วบอลมันไกลตัวครับช้างหมุนหนีได้ ให้มาเจ้าบอล บอลแปรเสาหนึ่งลูกนี้ได้ลูกเตะมุมแล้วครับ ไปมุมเล่นสั้นๆเลยครับเขี่ยกันอยู่ตรงนั้นสามคนครับให้มาหน่อยคืนครับแบงค์ ระยะค่อนข้างไกลเบิ้ลออกมาขวาครับแม่ตั้งกันใหม่ครับช้าง แบงค์ จ่อมาตรงกลางครับ อ้าวแล้วลูกนี้จับแล้วนี่เอาบอลมันกระเด้งขึ้นมาโดนมือเลยครับผู้ตัดสินก็เป่าให้เป็นแฮนด์บอลครับ ฟรีคิกครับ เขี่ยสั้นๆสอดเท้าซ้ายโอ้โหยกบอลลูกนี้ก็เสร็จเลยครับโอ้โหแล้วจังหวะสวนกลับมาบาลัมเจียสี่คนแทงช้างหลุดไปทางด้านขวาลูกนี้ผ่อนเลยครับนี่แหละครับต้องระมัดระวังกันนิดนึงครับ อาจจะไม่ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกลูกแหละครับ แต่บางทีสกอร์นี่มันก็ขาดพอสมควรแล้วด้วยครับ เล่นกันต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ออกกำลังกายสุขภาพก็ต้องมาด้วยไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเจ็บแล้วเสียสุขภาพร่างกายครับโอ้โหแล้วทุกคนสร้างฝันแล้ววางบอลมาลูกนี้ ถึงที่ศูนย์หน้าเนี่ยเจ้านั้นเจ้าตั้มเนี่ยพยายามสะบัดเปลี่ยนทางแล้วครับแต่ว่าบอลไม่เข้ากรอบลูกนี้ แต่นี่ออกมาไม่เห็นบอลด้วยนะครับลูกสักครู่ สอดเข้าซ้ายง้างยิงโอ้โหไม่เข้ากรอบอีกครับ วันนี้มีโอกาสได้ง้างน้อยจริงครับถือว่าเป็นตัวความหวังของด้านคนสร้างฝันเลยแหละครับ
ท้องว่ะ ลุยต่อก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวจะรีบไปเข้าห้องน้ำแปดนาทีไม่มีวะ ผมเพิ่งสอบวัน บอกแล้ว อะไรนะกินอะไรเข้าไปนะ อะไรวะ กินอะไรเข้าไปนะ กินอะไรเข้าไปนะ
มันจะเร็วงั้นเลยเหรอวะ
มันเหลือพี่ของ เฮ้ย
การเตะจากปากประตูขึ้นมาครับแบงค์สาดยาวเลยครับ ย้อนมา ช้าง หน่อย หน่อยให้มาทางซ้ายกับบอล สั้นๆครับบอล ให้มาลูกนี้แต่งเข้าขวาไหลมาบอล รอแล้วเปิดโอ้โหนี่ครับ อ่านี่รอจนเพื่อนนี่ว่างครับแล้วกองหลังคนทั้งฝั่งได้ขาตายครับโอ้โหจังหวะนี้ไม่วิ่งตามต่อนี่เสร็จเลยครับ โอ้โหดูครับแม่รอจนกองหลังนี่ขาตายครับเกือบโดนแล้วครับเมื่อกี้ครับ โอ้โหแล้วออกมาตัดลูกนี้ฟาวครับผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกครับ โอ้โหนี่ครับจังหวะนี้เต็มๆครับ
Thank you ขอบคุณครับยัง ขอบไม่ขอบคุณครับไม่ให้นะ Thank you
โอ้โหแล้วดูฟรีคิกอันนี้ฟรีคิกนะครับไม่ใช่จุดโทษแต่ว่าจุดเดียวกับจุดโทษครับ เหมือนจุดโทษแต่มีกำแพงครับพูดง่ายๆเลยครับ เข้าใจภาพง่ายๆโอ้โหแล้วดูครับ แล้วจริงๆอ่ะลูกแบบนี้โอ้โหฟาวครับ ส่วนใหญ่หลายๆทีมเนี่ยลูกแบบนี้ครับ เอ้าแล้วดูครับ ใบเหลืองที่สองครับโอ้โห จริงๆกองหน้าเนี่ยไปยืนเป็นผู้สาวอ่ายืนไปเป็นกำแพงน่าจะดีครับ จังหวะนี้ไม่ยอมไปยืนเป็นกำแพงกันครับโอ้โหดูครับกำแพงอ่ะมันเรียกว่าโล่งจริงครับแล้วดู
วิ่งออกมาก่อน
ใบเหลืองที่สองเมื่อสักครู่นี้จาก
ต้องเป่าแล้วยิงออกไปก่อน
การที่ ผู้สาวตัวเนี่ยวิ่งออกมาก่อนครับ ผู้เล่นยังไม่สัมผัสบอลครับ วิ่งออกมาบล็อกก่อนลูกนี้ไม่ได้ครับ โอ้โหดูครับจริงๆลูกแบบนี้ ซอสเนี่ยน่าจะไปช่วยเป็นกำแพงอีกสักคนหนึ่งครับเพราะว่าระยะมันจ่อเหลือเกินครับ โอ้ลูกนี้ต้องต้องเป็นกำแพงทั้งทีมนะครับแบบนี้ปกติปกติครับถ้าเกิดไม่เป็นกำแพงทีมแต่มุมมันจะเปิดอยู่ครับ ต้องป้องกันก่อนจะสวนครับ โอ้โหว่ามันลำบากจริงๆครับลูกแบบนี้ ดูครับผู้รักษาประตูแต่งองค์ทรงเครื่องฝึกเสร็จครับ เอาอีกลูกครับไปเป็นผู้รักษาประตูแทนครับ อีกทีก็ฟรีคิกคราวนี้วิ่งไม่ได้ครับ บอลไหลแล้วนี่ครับ ลูกแบบนี้จริงๆอ่ะมันต้องมาเป็นกำแพงทั้งหมดครับ จะไปจะไปยืนค้ำหน้าอยู่คนหนึ่งมันไม่ได้อะไรครับมันต้องเซฟถ้าไม่ให้เสียประตูก่อนครับก่อนที่จะไปสวนครับ โอ้ลูกนี้ไม่คิดจะเรียกว่าโอ้โหยืนกำแพงกันชะล่าใจประมาทด้วยครับ
คุณนึกว่าไปเดินสำเพ็งเขาหลงเลย
โอ้โห เอาละมาดูครับ เกมที่เหลือนี่เวลาประมาณสี่นาทีครับตัวผู้เล่นตอนนี้น้อยกว่าแล้วครับสำหรับทางด้าน คนสร้างฝันครับลูกเกมก็เป็นรองอยู่แล้วครับโอ้โหดูแล้วสกอร์นี่ตอนนี้ห่างเยอะทีเดียวครับ
ไปดิ อาจจะ สิบสี่เหรอเร็วจัง มันยังหมด
ให้มาเน่งๆครับบอลเอาเป็นช้างครับแต่งโอ้โหแล้วดูซัดนะ
ตรงอีกแล้ว
โอ้ไม่ปานีปาใสเลยครับจังหวะนี้ ซัดแบบนี้ผู้สาตูก็ไม่รู้จะรับยังไงแล้วครับโอ้โหดูคนสร้างฝันครับเกมนี้ มีผู้เล่นน้อยกว่าหนึ่งคนครับมีเจ็ดคนเท่ากันนี่ก็เรียกว่าแย่อยู่แล้วครับโอ้โหดูครับพอมีผู้เล่นน้อยกว่าคราวนี้นี่หนักเลยครับ เปิดขึ้นมาทางซ้ายครับซอส ซอสแต่งซ้ายแล้วเปิดโอ้โหไม่ถึงอีก แล้วดูครับเกมต้องบอกว่าห้ามเสียบอลเลยครับจังหวะแบบนี้ครับหมี คืนมาไม่ยิงครับหมีปั๊มกัน ย้อนมาซอสแตะหลบไม่ผ่านครับมาสลับแล้วได้เป็นลูกทุ่มทางด้าน ซ้ายครับของคนสร้างฝันครับ เป็นลูกทุ่มของบางลำเจียกครับแล้วเล่นเร็วเลยครับ อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายครับของเกมในครึ่งเวลาหลังครับ ให้มาเน่งๆโอ้โหดีดไม่ดีครับ เออหน่อยจังหวะนี้ไม่เน้นครับ โอ้โหถ้าเน้นๆนี่น่าจะหายไปแล้วครับโอ้โหจังหวะสุดท้าย ถึงยาวขึ้นหน้ามาไม่มีใครครับ บางลำเจียก เปิดโอ้โหนี่กายิงเลยครับปาน อ่ากาลักไก่ยิงตั้งแต่ครึ่งสนามเลยครับ เอาแล้วดูว่าจังหวะนี้ซอสเจอสองไม่ผ่านครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ โอ้บางลำเจียกวันนี้ดูครับมหาโหดเลยครับ ดูจริงๆครับเกมนี้มายิงไปหกประตูในถล่มทลายยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับจังหวะไหนกระทบกระทั่งกันบ้างก็ขอโทษกันด้วยครับ
ยิงกันบ้าคลั่ง